สวัสดีค่ะ เชฟโคโลราโดทางเราก็มีกันชนท้ายนะคะ จะบอกว่าใช้ด้วยกันกับ Isuzu D-Max 2012 ถึง 2019 เลยค่ะ กันชนท้ายรุ่น RB-003P จาก LWN 4x4 เป็นแบบเหล็กหนา เน้นใช้งานลากจริงค่ะ เราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะถอดกันชนท้ายเดิมออกก่อนนะคะ และย้ายป้ายทะเบียนกับระบบเซ็นเซอร์ถอยมาใส่ในกันชนท้ายตัวใหม่ค่ะ โดยกันชนท้ายของเราจะมีรูเซ็นเซอร์รองรับไว้อยู่แล้วจำนวน 4 รูค่ะ และต่อไปเราจะใช้น็อต M12 x 40 ที่มีลวดพันอยู่ลอยเข้าไปในรูคัสซีค่ะ ใส่ล้อไว้ก่อนเลย 2 ตัว และยกกันชนท้ายขึ้นทาบกับตัวรถ พยายามปรับให้ขากันชนแนบพอดีกับน็อตที่เราใส่ล้อไว้ค่ะ ใช้แหวนและน็อตตัวเมียล็อกน็อตด้านใต้ 2 ตัวให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อให้กันชนแนบไม่หลุดออกมาจากตัวรถก่อนค่ะ ส่วนด้านข้างเราจะใช้น็อต M12 x 30 3 ตัวขันล็อกเข้าไป ขันย้ำน็อตทุกตัวให้แน่นอีกรอบ โดยสรุปแล้วคัสซีหนึ่งข้างเราจะล็อกน็อตไว้ทั้งหมด 5 ตัวเลยค่ะ กันชนตัวนี้รองรับอุปกรณ์ลากพ่วงนะคะ มีคานด้านใต้หนา 4.5 มิลเลยค่ะ และห่วงโอเมก้าของเราจะมีพลาสติกกันกระแทกให้ ห่วงจะแน่นไม่กระแทกกับตัวกันชนให้เกิดเสียงดังและเกิดรอยเลยค่ะ ต่อไฟ2ป้ายเข้ากับสายไฟเดิมของตัวรถ เท่านี้งานติดตั้งกันชนท้ายก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ถูกใจผู้ใช้งานสุดๆ พอเปลี่ยนกันชนแล้วรถหล่อเข้มขึ้นมาทันตาเลยค่ะ อยากดูงานติดตั้งตัวไหนให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สัญญาเลยว่าจะทำคลิปดีๆมาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ